สำบายดีพี่น้อง
นี่แม่
พร้อมลุย งานพร้อมลุยพี่น้อง
วันนี้เล่นอยู่ไหนคะ
โพนพิ
โพนพิสัยค่ะ เขาว่า
หนองคาย
ตอนเย็นมีสนุกแน่นอนค่ะ เขาบอก
โพนพิสัยหนองคาย
โพนพิสัยหนองคายพี่น้องค่ะ หนองคายบอก หนองคายบอก
โพนพิสัย
หนองคายพี่น้องครับ วันนี้พบกับทีมงานคอนวอย คือหล่อแท้ โอ้ เป็นดาวคอนวอยใหม่นะ มีคอนวอยมาสองคน คือหล่อแท้ เอาที่บอกว่ามาปูสาดแม่ปัด เอาขึ้นตาหน้าตา ขึ้นหน้าตาดีนะปูสาดนะ พี่น้อง ผมขึ้นมาหอด มาหอด มาหอดจังโมงแม่ ผมขึ้นมาถึงกี่ทุ่มนะ
คือเด็ด 3 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มเหมือน เออ ผู้บ่าวแล่นไปหาผู้บ่าวหน่อยเด้อนั่นเด้อ
หมอนี่แม่ บ่แม่น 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 สีแดง สีแดง บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
โอ้ย คือสักลายทำทายแท้วะ หัวอิหยัง หัวหวานอิหยัง หัวหยังล่ะนี่ บอส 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 เป็นหยัง เป็นหยัง
เนี่ย
แม่นหยังอะ
หัวหญ้าเหรอ
บ่แม่น
บ่แม่น
หัวหยังซั่น มันก็เป็นหอมๆ หว่านอีหยัง
หัวหว่าน
หว่านหยังวะ
หว่านหยังนี่ประยุทธ์
เป็นหอมๆ
หว่านหยัง
เนาะ หว่าน
นี่ดิ
ก็นี่ดิ
ไอ้กินหยังวะ
หอมๆ เนาะ
คือยังอันกินขมิ้นนี่นะ
หว่านหยัง
กินเลี้ยงขมิ้นนี่
งานเจ้าเลยกับหว่านค่ะ บ่รู้ว่าหว่านอีหยัง
กินเลี้ยงขมิ้นเลย
ฮู้แล้วว่าหว่านหยังบอส หว่านหำ <laughs> จวดพร้อมลุยแล้วพี่น้อง ทีมงานเวทีเราวันนี้ ตื่นแล้วไปไสบัดนี้
ไปชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็ย่างหามาชาร์จแบตโทรศัพท์ บ่มีหม่องชาร์จแบตโทรศัพท์ ก็หนาวพร้อมเด้ที่นี่ อันแม่ลุงแหม แล้วมาเปิดนิยายให้ฟังแหมนะ คือว่าเปิดไอ้มาอยู่หูหนูยายอย่างเพิ่นมาฮ้องอยู่หูแหม แม่ลุงแหม แม่ลุงแหม แม่ลุงสาวสองแหม อ้าว
ฮะ
ถาม AI มันเป็นกระเจียว
ต้นกระเจียว สิบ่แม่นอยู่ ฮะ ก็สิบ่แม่นอยู่บ่
เออ มันเป็นกระเจียว สรรพคุณคือขับลมบ่
สิต้นเงากระเจียว ดอกกระเจียวนี่
ขอบคุณสำหรับ 29 นะครับ 29
บอส ต้นกระเจียว ต้นดอกกระเจียว
ใส่ โอ้ ดอกกระเจียว อ๋อ หวาน หวานกระเจียว
แต่ว่ากลิ่นมันก็นั่นอยู่เด้อ
ขอบคุณสำหรับ 29 นะครับ 29 29 ได้ 29 เฉลี่ยแล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่หน่อยๆ ได้ 2,000 เนี่ย
ได้จักพัน
2,000 เอากะหักนะฮะเดียว เหลือ 2,000 เนาะ หักค่าเลขเนี่ย
ค่าเลข 1,000
1,000 ก็เหลือ 2,000 ไม่เอาบาทละ 60 งวดก็เอา 60 ได้เรียนงวดหนึ่งนี่เนี่ย ศึกษางวดต่อกัน งวดหนึ่ง งวดหนึ่ง งวดหน้าให้ซื้อหยังงวดหน้า
โอ้ พวงมณีหมานพี่น้อง
สอง
เพิ่นหมาน 29
ไปกินหมูกระทะมันขึ้นไม่ได้จอดเนาะ มื้อใด มื้อใด มื้อใดให้กินหมูกระทะดี มื้อใด มื้อใด
มื้อใดมีพุ้น
ไป เขาไปสอยดาวเอาหม้อ เอาหม้อของเขามา มาให้กินจุ่มจ้ะ
มื้อใดมีพุ้นละลูก แต่ว่าย่านแต่เงินละหมดก่อน
เอาแม่นบ่ อุ้ยแม่ เงินมันหาใหม่ได้อยู่ บ่แม่นหยังดอก เงินมันหาใหม่ได้พี่น้องครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดี
ครับ สวัสดีครับ เอาลูกส่งให้ผู้ใดนี่แม่